สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้ทำขึ้นมา ไม่ได้หวังที่จะโฆษณาอุปกรณ์การเกษตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทำขึ้นมาเพื่อให้ เพื่อนใน Facebook ใน ไลน์ ได้ดูเล่นๆนะครับ คือผมเป็นนักการเกษตร สมัครเล่นนะครับ เพิ่งเคยทำนะครับ ก็พืชชนิดแรกที่ ทำก็คือปลูกกล้วยนะครับ ก็เลย มองหาอุปกรณ์เสริมที่จะมาช่วยผ่อนแรงนะครับ ที่ตรงนี้อยู่ข้างบ้านครับ ปลูกกล้วยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าต้นครับ ระยะห่างก็ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ไม่ถึงสองร้อยนะครับ ก็ถือว่าถี่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นกล้วยหอมนะครับ ไม่จำเป็นต้องห่างมากนะครับ พอดีปลูกกล้วยได้ไม่นานนะครับ ฝนก็ตกลงมาครับ หลังจากฝนตกลงมาแล้วนะครับ น้ำธรรมะ อ่า เป็น เป็น เป็นน้ำที่วิเศษจริงๆนะครับ น้ำฝน นะครับ เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในดินนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นป่ากฐินป่าต้นอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด นะครับ เมล็ดพันธุ์พืชต่างๆก็เต็มอยู่ในดิน ฝนตกมาก็ ไม่กี่วันนะครับ ก็งอกนะครับ ถ้าปล่อยให้ ผ่านไปอีกสักสัปดาห์หนึ่ง นะครับ ก็ คงจะเขียวไปด้วยวัชพืชเต็มไปหมดนะครับ ผมก็เลยมองหา ตัวที่จะมาช่วยผ่อนแรงนะครับ ก็ไปเจอเจ้านี่แหละครับ สอง สองอย่างนะครับประกอบกันก็คือเป็นเครื่องตัดหญ้า นะครับ ราคาถูกครับ ไม่ได้ซื้อของแพงครับ ก็ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่องสีแรง แล้วก็ไอ้เจ้าตัวที่กำลังปั่นดินอยู่นั่นก็ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ก็ต่อได้ สองร้อย นะครับ สองอย่างรวมกันก็ประมาณ สี่พันสองร้อย ไหม พันเก้าร้อย กับ สองพันห้าร้อย ครับ ก็ เป็นสองอย่างเอามาดัดแปลงรวมกันนะครับ ก็ ใช้งานได้ดีอย่างมากเลยครับ นะครับ เหมาะสำหรับที่จะดายหญ้าซึ่งเป็นวัชพืช แล้วก็ดินสภาพดินก็ ก็เป็นดินที่ไม่แข็งมากเกินไปนะครับ ดายหญ้าแล้วก็ปราบ ปราบพื้นดินให้ ให้เรียบนะครับ เนี่ย นึกชอบเลยนะครับ ดูครับ ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ ผมก็ใช้เวลาว่างตอนเลิกงานนะครับ ก็ ทำวันละล็อกสองล็อกนะครับ ก็เกือบจะหมดแล้วนะครับ ไม่ได้โฆษณาอุปกรณ์การเกษตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็น นักการเกษตรสมัครเล่นครับ เพิ่งเคยทำ หลังจากที่ใช้ปราบวัชพืชแล้วก็ ปราบดินให้ร่วนซุยดีแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ใช้ ใช้คาด นะครับ ใช้คาดเหล็ก นะครับ ปรับ พื้นที่ให้ให้เรียบนะครับ ใช้ได้ดีทีเดียวครับ ถ้าถ้าเดินหน้าก็รู้สึกว่าจะ เดินหน้าก็มันก็แค่ดายหญ้าเฉยๆนะครับ แต่ถ้าดึงถอยหลังเป็นการพรวนดินครับ ลักษณะของใบมีดมันจะมาหมุนหมุนไปข้างหน้านะครับ ผม แอบไปศึกษาอยู่ หลายวันครับ กว่าจะตัดสินใจซื้อนะครับ พอซื้อมาก็ไม่ผิดหวังครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ เครื่องตัดหญ้าก็เป็นของสงสัยจะเป็นของจีนครับ ราคาถูกครับ สองพันห้าร้อย ก็สองอย่าง ก็ต่อได้สองร้อย นะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อเอานะครับ <laughs> น่าจะมีอยู่ทั่วไป แต่ผมไปดูแถวๆร้อยเอ็ดไม่มีนะครับ ในจังหวัดไม่มี ใน อำเภอ ละแวกใกล้เคียง ที่ใกล้ๆกันก็ก็ไม่มี นะครับ จะเห็นเป็นบางที่แค่นั้นนะครับ ผมนึกว่าจะมีอยู่ที่ร้อยเอ็ด แล้วก็คิดว่าจะถูกกว่าก็เลย ไปสืบดูอยู่วัน นะครับ ขับรถไปทั่วนะครับ ร้านขายอุปกรณ์การเกษตร ลงไปถามเขาบอกไม่รู้จัก ก็เลยต้องกลับมาที่ ที่อำเภอหนองพอกครับ บอกแค่อำเภอนะครับ ไม่ได้บอกร้าน ไปหาไปหาสืบเอาครับ ใช้งานได้ดีครับ แต่ไม่ไม่กล้าลุยนานไม่กล้าลุยเยอะ กลัวมันพังครับ ก็วันละเล็กวันละน้อย หลังจากที่ดายหญ้าพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้คราดเหล็กนะครับ ก็ปราบ พื้นให้เรียบ นะครับ ก่อนหน้าที่จะ ดายหญ้าพรวนดิน บริเวณพื้นสวนกล้วยตรงนี้ไม่ได้เรียบเลยนะครับขรุขระ นะครับ ก็ปราบไปเรื่อยนะครับ ก็หลังจาก ดายหญ้าพรวนดินเสร็จแล้วก็คาดว่านะครับ ก็ประมาณเป็นเดือนสองเดือนนะครับ วัชพืชถึงจะได้ถึงถึงจะงอกขึ้นมาอีกครั้งก็คงจะได้ใช้อุปกรณ์เสริมตัวนี้อีกครั้ง นะครับ กล้วยที่ปลูก ในส่วนนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกปลูกที่สวนสองร้อยต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ ปลูกเล่นๆนะครับ พอ ออกดอกออกผลยังนึกงอเลยนะครับว่าจะไปขายยังไง ยังไม่รู้จักตลาดนะครับ สุดท้ายก็ขายได้นะครับ ขายตามสำนักงานตัวเอง นะครับ ขายทางทางไลน์ทางเฟซบ้าง นะครับ สุดท้ายก็มี แม่ค้านะครับมาที่สวนเองเลยนะครับ ก็ถือว่าสองร้อยต้นนี้ไม่ไม่พอขายนะครับ ก็เลยลองทำรุ่นที่สองดูนะครับ ที่สวนรุ่นที่สองนี่ รุ่นแรกสองร้อยต้นนะครับ ก็เพิ่มมาอีกประมาณ สามร้อยต้นก็ จะ ประมาณ รวมแล้วก็ห้าร้อยต้นนะครับ ที่ข้างบ้านตรงนี้อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าต้นนี่ นะครับ ก็ หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยต้นนะครับ ก็ ก็คิดว่าเป็น เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับที่ควร ควรที่จะสนใจนะครับ อันนี้ถือว่าโฆษณานะครับ <laughs> เชิญชวน เพื่อนๆนะครับมามาลองปลูกกล้วยดูครับ มาลองเล่นดูเนี่ยครับพื้นดิน พื้น บริเวณสวนกล้วยที่ที่ยังไม่ได้พรวนดินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ไม่เรียบนะครับ วัชพืชก็เริ่ม จะงอกงามนะครับ อันนี้ ใช้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ เพราะว่าช่วงช่วงปลูกแรกๆ โอ้แดดร้อนมากนะครับ ช่วงวันที่สิบ สิบเป็นต้นไปนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ร้อนมากเลย หลังจากนั้นก็มีฝนตกมานะครับ พอฝนลงมาแล้วก็ พื้นดินชุ่มฉ่ำนะครับ เมล็ด ไม้เมล็ดต้นเมล็ดกล้าอะไรต่างๆที่อยู่ในดินก็งอกขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าวัชพืชอะไรต่างๆนะครับ ครับก็ขออนุญาตจบวิดีโอชุดนี้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ